สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ INSEE Smart Tip เทปพิเศษทำตามสัญญาที่ให้กับท่านผู้ชมไว้ในเทปที่แล้วนะครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมมาชมโครงการที่ใช้งาน INSEE ซุปเปอร์บล็อกกันจริงๆนะครับซึ่งสองโครงการที่เราจะพาไปชมในวันนี้เนี่ยใช้งาน INSEE ซุปเปอร์บล็อกทั้งโครงการเลยนะครับจริงๆเทคโนโลยีของ อิฐมวลเบาเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่อยู่มาหลายปีแล้วแต่คนยังเข้าใจผิดว่ามันแพงนะฮะวันนี้เราเลยจะพาไปคุยกับผู้ใช้งานจริงๆเลยว่า ใช้ INSEE ซุปเปอร์บล็อกแล้วมันแพงหรือจริงๆมันคุ้มค่ากันแน่ครับและจะได้ไปดูกันด้วยว่าด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายของ INSEE ซุปเปอร์บล็อกเนี่ยครับในแต่ละจุดสามารถเอาไป apply ใช้ยังไงและใช้งานยากง่ายไงโดยเราจะไปดูหน้างานจริงในการติดตั้งกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับดรโยธินอึ่งกูลนะครับซึ่งเป็น Technical Director ของบริษัท INSEE ซุปเปอร์บล็อกนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผมคุณจิรัตน์ครับผม
ตอนนี้เรายืนกันอยู่บนชั้นที่เจ็ดของโครงการศิลาลัยนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ใช้ INSEE ซุปเปอร์บล็อกทั้งโครงการเลยคราวนี้ผมจะมาคุยกับดรโยธินดูว่าเราได้ supply product อะไรให้กับโครงการนี้บ้างที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของโครงการนะครับ พี่โยธินครับ INSEE ซุปเปอร์บล็อกเองเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับพี่
ผลิตภัณฑ์ของเราจะประกอบด้วยสอง สองกลุ่มหลักนะฮะกลุ่มที่หนึ่งคือเป็นกลุ่มที่เป็นบล็อกบล็อกก่อผนังเนี่ย ก็จะมี
ครับ
ขนาดความ ความหนาของมันเนี่ยตั้งแต่ ห้าเซนเลยนะฮะห้าเซนเจ็ดเซนเจ็ดเซนครึ่งสิบเซนแล้วก็เพิ่มความหนาไปทุกๆหนึ่งนิ้วสิบสองเซนครึ่ง สิบห้าเซนจนถึงหนาที่สุดเนี่ยเราเคยผลิตหนาถึงสามสิบเซน ส่วนขนาดของก้อนเนี่ยก็จะมีอยู่สามขนาดเลยของเราเนี่ย ในตลาดทั่วไปเราจะเห็นว่ามีขนาดอยู่แค่ยี่สิบยาวหกสิบเซนนะเป็นตลาดที่ทั่วไปที่เราเห็นอยู่ของเราจะมีเพิ่มขนาดเข้าไปอีกจากที่เราเคยก่ออิฐมอญเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองก้อนสามสิบก้อนหนึ่งตารางเมตรก่ออิฐมวลเบารุ่นทั่วไป
สามสิบ ครับผม
แปดจุดสาม ก้อนต่อตารางเมตรเรามีรุ่นที่เป็นสามสิบคูณหกสิบ
อืม
ห้าจุดห้า ก้อนต่อตารางเมตรนะฮะ
โอเค
อันนี้เรามีโครงการ
ได้ได้มอกด้วยใช่ไหมครับผมก็จะ
ได้มกด้วยฮะอันนี้เป็นมกเรียกว่า
อืม เจ้าเดียวที่ที่ขนาดสามสิบเซนที่ได้มอกใช่ไหมฮะ
ใช่เลยฮะถ้าดูดีๆในประเทศไทยจะมีอยู่เจ้าเดียวเลยนะฮะสามสิบคูณหกสิบ
พี่พี่โอนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมจำได้ว่าความหนาพี่โอของเรามีบางสุดเริ่มแต่ห้าเซนขึ้นไปแต่จริงๆเราสามารถทำได้ทุกๆขยขยายทุกๆห้ามิลลิเมตรขึ้นไปเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยสามารถสั่งตามออเดอร์ได้เลยนะครับจากห้าเซนขึ้นไปนอกจากนั้นพี่โยบอกมีผลิตภัณฑ์สองกลุ่มคือกลุ่มบล็อกและกลุ่มต่อไปคือกลุ่มอะไรพี่
ห้าเซนเลย ห้ามิลลิเมตรใช่ครับ ใช่ครับ กลุ่มที่เป็นชนิดเรียกว่าเสริมเหล็กนะฮะ กลุ่มที่เสริมเหล็กเนี่ยเราจะมีอยู่ สามผลิตภัณฑ์ คือใช้เป็นผนัง ใช้เป็นพื้นบ้านนะพื้นบ้านเลยใช้เป็นหลังคาได้อีกนะฮะ
อืม
ในส่วนของสามผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะแตกต่างในเรื่องของความสามารถในการรับแรงนะฮะคือถ้าเป็นผนังก็รับแรงได้น้อยหน่อยตั้งแต่ห้าสิบ แปดสิบจนถึงรับพายุทอร์นาโดนะฮะสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรอันนี้เป็นผนังนะฮะ
อืม
แต่ส่วนเป็นพื้นก็สองร้อย สามร้อย ห้าร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรไปเลย
อืม
ส่วนหลังคาก็เริ่มจากร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรเป็นส่วนของโครงสร้างหลังคา
โครงการศิลาลัยนี่เราได้ส่งผลิตภัณฑ์อะไรให้ทางโครงการบ้างฮะ
ศิลาลัยตัวนี้เราส่งอยู่ เป็น สามตัวเลยตอนนี้
อืม
ตัวแรกคือเป็น wall panel เป็นผนัง กับตัว lintel เป็นตัวทับหลังช่องเปิดประตูหน้าต่างและตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือเป็นทางโครงการเนี่ย create ขึ้นมาเลยว่าพอใช้เป็นชิ้นส่วนสำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ไองานตกแต่งส่วนที่ให้ความสวยงามกับอาคารที่เราเรียกว่าบัวบัวอยู่รอบรอบประตูหน้าต่าง
ครับ
ก็มีการใช้บัวด้วยการใช้ lintel เนี่ย
มาทำเป็นบัว
มาประกอบเป็นบัวได้อีกนะครับในโครงการนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นโครงการนี้ที่เราอยากจะมานำเสนอท่านผู้ชมเพราะว่ามีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
ครบถ้วนเลย
panel นะครับ
ครับผม
ซึ่งโครงการนี้ใช้ panel ในการทำผนังทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเราบอกผลิตภัณฑ์เราแล้วโครงการนี้มีอะไรแล้วการใช้งานล่ะครับพี่ระหว่างอิฐมวลเบาเนี่ยแล้วไปเทียบกับพวกผลิตภัณฑ์เก่าๆเดิมๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญอิฐคอนกรีตบล็อกการทำงานต่างกันยังไงบ้างครับพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ คือเราไล่มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่เราก่อกันด้วยอิฐมอญอันนั้นคืองานมันก็จะใช้แรงงานคนเยอะ
ครับ อืม
ขั้นตอนการทำงานมากนะฮะ
ครับ
มีทั้งงานก่องานฉาบเสาเอ็นทับหลังผูกเหล็กเทคอนกรีตเข้าไม้แบบนะ
ครับ อืม
พอเริ่มพัฒนาการมาเมื่อสักสิบห้าปีจนถึงปัจจุบันที่เป็นอิฐมวลเบากรอบก้อนๆก็ยังใช้วิธีคล้ายๆกับอิฐมวลอิฐมอญนะเพียงแต่ก้อนใหญ่ก่อเร็วขึ้น
อืม
เบาทำให้การทำงานเร็วขึ้น
ครับ
พอถึงขั้นปัจจุบันที่แรงงานเริ่ม มีน้อยลงทักษะการทำงานเริ่มมีความสามารถในการทำงานน้อยลงก็เริ่มมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นส่วนสำเร็จมากขึ้นในโครงการนี้คือใช้เป็นชิ้นส่วนสำเร็จเพื่อจะลดงานที่เราพูดไปทั้งหมดในสมัยดึกดำบรรพ์นะการก่อที่ยากจำนวนเยอะเสาเอ็นทับหลังผูกเหล็กเทคอนกรีตพวกนี้มาเหลือแค่การติดตั้งด้วยแผ่นสำเร็จอย่างเดียวแล้วลดงานเก่าๆไปทั้งหมดเลยนะแล้วก็ได้ทั้งในส่วนที่เป็นงานที่
อืม อืม ครับ
ฉาบมาเรียบร้อยจากโรงงานเมตร
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า
ครับ
ถ้าไปเทียบตัวตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียวมันดูอาจจะแพงแต่ถ้าเทียบเป็น cost ทั้งตารางเมตรแล้วเนี่ยมันผมว่ามันถูกกว่าโดยเฉพาะพี่โยกำลังจะบอกผมว่ามันมีเรื่องอื่นๆอีกที่เราจะคิด
คือในเรื่องของ
ของเสีย
ของเสียที่ลดน้อยลง
ใช่ไหมครับ
ปกติเราก่ออิฐมอญส่วนใหญ่สูญเสีย เราพูดกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆอิฐมอญนี่อาจจะเกินถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พอมันเป็นมวลเบาเราพูดกันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยัง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเกินด้วยอิฐมวลเบาที่ก่อๆนะฮะ
ครับ ครับ
ไอ้ส่วนที่เป็น panel เนี่ย เรายกติดตั้งปุ๊บมันแทบจะมีเศษน้อยมากนะฮะที่เราจะต้องสูญเสียทิ้งมันไปในระหว่างการก่อสร้างที่หน้างานนะ
อืม พี่โยได้เล่าตัวผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆให้เราฟังเยอะแล้วนะครับแต่ถ้ายืนคุยแค่นี้มันไม่ค่อยเห็นภาพอะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาแล้วผมใช้พี่โยพาชมโครงการกันดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ที่ใช้ผนังอันนี้ก็คือว่า เร็ววัสดุ เสียหายน้อยกว่าขยะน้อยกว่า ติดตั้งไม่ยากง่ายมากเทรนลูกน้องแป๊บเดียวก็ติดได้ละเรื่องขยะเรื่องอะไรต่างๆไม่มีเลยคุณภาพ ค่อนข้างเป๊ะเพราะมาจากโรงงานทั้งหมดและอย่างเงี้ยง่ายประหยัดด้วย แล้วผมได้งานไวขึ้นอย่างอย่างอิฐมอญเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นที่ก่อเรื่องมีปัญหาอันแรกเลยคือดิ่ง ก่อเลื้อยก่อล้ม ทำให้เราเปลืองปูนฉาบเวลาฉาบต้องฉาบเก็บเปลืองปูนที่จะฉาบให้ความหนาเพิ่มปูนที่ต้องปาดทิ้งอีกค่อนข้างเยอะ แล้วยึดด้วยแค่เอ็นสองข้างแต่อย่างผนัง ที่เป็นพาเนลของอินซีซุปเปอร์บล็อก เหล็กมีทุกชิ้นเรายึดทุกแนวแผ่น ความแข็งแรงแข็งแรงกว่าแล้วก็ไม่ล้มดิ่งเนื่องจากเรามีเลเซอร์การยิงบนล่างและมีไกด์บังคับอยู่ ร่องมีมีร่องบังคับชิดแนวเสมองั้นเรื่องล้มดิ่งไม่มีปัญหา ต่างกับอิฐอิฐมอญที่เราก่อทั่วไป
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ดั่งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
หลังจากเบรกที่แล้วเราได้พูดคุยกับผู้ใช้งานจริงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาอยู่กับดรโยธินอีกครั้ง โดยคราวนี้พี่โยธินจะพาเราเดินดูในโครงการนะครับว่าเราได้ supply ผลิตภัณฑ์อะไรให้กับโครงการนี้บ้าง ครับพี่เริ่มตรงไหนดีครับพี่
ก็จะเริ่มจากแผ่นที่เราส่งมาจากโรงงานก่อนนะฮะเวลาเราส่งมาจากโรงงานเนี่ยเราจะแพ็คด้วยพาเลต ตามความยาวของแผ่นเลยอย่างเช่นอาคารนี้แผ่นสูงสองเมตรเจ็ดสิบห้าก็จะเป็นแผ่นที่สูงสองเมตรเจ็ดสิบห้ามานะฮะ
อืม
งั้นในแผ่นขนาดที่เราส่งมาเนี่ยมาตรฐานเลยจะกว้างกว้างหกสิบเซนนะฮะเป็นแผ่นมาตรฐานส่วนขนาดที่จะเล็กลงไปเพื่อให้มันสามารถปรับผนังได้หลายๆแบบเนี่ยก็จะมีขนาดตั้งแต่สี่สิบเซนสามสิบเซนจนถึง ยี่สิบเซนอย่างเช่นแผ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นครึ่งถึงแผ่นหกสิบเซน แล้วก็ตำแหน่งของจอยรอยต่อนี่นะครับเราจะมีจอยที่เป็น tongue and groove หรือเราเรียกว่าตัวผู้ตัวเมียเป็นเดือยตัวผู้ตัวเมียนะฮะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งตัวเมีย
ตัวตัวเมียชัด ครับพี่
อีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งเดือยตัวผู้ที่ซ่อนเข้าไป
ที่ยื่นอืมครับผม
นะฮะเพื่อให้ รอยต่อเนี่ย
แนบสนิท
มันยึดด้วยปูนปูนกาวนะเป็นปูนกาวก็จะเป็นปูนกาวของ
แนบ ครับผม
INSEE Mortar Max เบอร์ยี่สิบสามนะที่ใช้กับ
ครับ
wall panel ตัวนี้นะครับ
ซึ่งจริงๆไอ้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยช่วยในการยึดเกาะแล้วมันช่วยกันเรื่องซึมด้วยใช่ไหมพี่เพราะว่ามันมีเหมือนกับเป็นลิ้นแนบเข้าไปอืมแล้วก็จริงๆตรงขอบพี่ก็
ยึดเกาะ รั่วซึม ลิ้นนะ ลบมุมอีก
ลบมุมนิดนึงเพื่อให้ตอนที่มาฉาบเก็บสะดวกขึ้นใช่ไหมครับอืม
สะดวกขึ้นครับผมเพราะปกติ
แล้วก็ครับผม
ครับถ้าเป็นการก่ออิฐบนเบาบางทีช่างฝีมือไม่ถึงเราจะเห็นว่ามีช่องแสง ทะลุเนี่ยนะทำให้งานก่อสร้างไม่ไม่สมบูรณ์
ครับ อืม
แต่การใช้ wall panel เนี่ยไม่มีโอกาสที่จะถ้ำมองได้เลยนะเพราะรอยรอยต่อเนี่ยมันถูกซ้อนทับกันหมดทุกๆจุดนะครับครับ
ครับ จุดต่อไปไปตรงไหนดีครับพี่โย
จุดต่อไปก็จะพาไปชมผนังที่เขาติดตั้งเรียบร้อย
ติดตั้งโอเคพี่โยเชิญครับ
ด้านนี้นะครับผม
อ๋ออันนี้คือติดตั้งแล้วนะฮะ
ผนังที่ติดตั้งแล้วเราเห็นว่าแผ่นที่ขนาดความกว้างมาตรฐานคือหกสิบเซนนะครับตอนที่ที่เราติดตั้งเนี่ยก็จะติดตั้งไล่มาจากแผ่น
เริ่มเริ่มไงครับพี่ ครับ ไล่จากริมอ่า
หกสิบไปที่หกสิบ
ครับ
หกสิบ หกสิบ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าพอจุดที่เป็นมุมผนัง
อ่าครับผม
ที่หักมุมนะฮะตรงจุดนี้ก็สามารถตัดได้หรือสั่งจากโรงงาน
นี่คือแผ่นที่พี่โยว่าตัดให้ตามความเหมาะสมเลยตามพนักอืมครับผม
ความเหมาะสมนะฮะอันนี้อย่างอย่างเช่นนี้ก็ประมาณสิบสองเซนครึ่ง
ครับ
พอดีกับแนวผนังนะครับ
ซึ่งซึ่งตอนเขายกตั้งนี่ทำไงพี่โยตอน
ตอน ตอนที่ยกติดตั้งเนื่องจากขนาดแผ่นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเนื้อคอนกรีตปกติถ้าเป็นคอนกรีตทั่วไปเนี่ยมันจะหนักประมาณ
ครับ
สี่ห้าร้อยกิโลนะ
ซึ่งไม่ไหวอะคนอืมครับผม
ต้องใช้เครนอย่างเดียวอันนี้มันใช้คนอยู่สามคนนะฮะตอนติดตั้งเนี่ย
ครับ น้ำหนักแผ่นนี้ประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่โย
แผ่นนี้ประมาณสักร้อยยี่สิบกิโลนะฮะ
โดยสูง
สูงสองเมตรเจ็ดสิบห้า
สองร้อยเจ็ดสิบห้าก็หนักประมาณร้อยยี่สิบสามคนสบายๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วตอนยกขึ้นไปมันมันยึดอะไรยังไงพี่
ตอนที่เรายึดเนี่ยเราก็จะมีการยึดซ่อนไว้ตัวที่เป็น ร่องร่องตัวเมียนะซึ่งมันจะซ่อนอยู่ตำแหน่งของจอยรอยต่อแผ่น
อยู่ข้างในนะฮะโอเค
อยู่ข้างในเลยนะเราจะไม่มองไม่เห็นเหล็กแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมีเหล็ก
ครับ
เหล็กเก้ามิลลิเมตรนะฮะเจาะลงมาในพื้นแล้วซ่อนอยู่ในร่องเนี้ย
อืม
ล้วงขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ
บนล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตรงจอยรอยต่อก็จะเป็นปูนกาวนี่
เพราะฉะนั้นนี่แกร่ง
ติดสนิทแน่นเลย
รับรองแกร่งแน่นอนนะครับอืม
ครับ แล้วก็ตรงตำแหน่งมุมเนี่ยก็จะมีการยึด ยึดตรงที่เป็นมุมฉากตรงนี้
อ๋อเหมือนเย็บเย็บ
เหมือนเย็บเข้าไปอีก
เหล็กเก้ามิลที่เมื่อกี้บอกยึดที่พื้นตรงนี้พี่โยจะมีเจาะ
เจาะ
ห่างเข้าไปอีกเพราะนั้นมันก็จะเหมือนเย็บเลยแน่นแข็งแกร่งแน่นอน
เจาะลึกเข้าไปอีก เย็บนะซึ่งตำแหน่งมุมเนี่ยมันถูกสานเหมือนเป็นเสา
อืมครับผม
เสาอาคารเสาของผนังได้เลยนะ
ครับผมแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่โยบอกไปว่าถ้าใช้ตัวนี้ไม่มีร่องให้ทำมองแน่นอน
ใช่
ทึบสนิทเลยนะครับ
ไม่มี แล้วก็ผิวที่เราเห็นเรียบๆนี้นะฮะเป็นผิวที่มีการฉาบ
ครับ
ฉาบ skim มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว นะครับ
แล้วมันใช้งานง่ายกว่าในในการติดตั้งโดยไม่ต้องมันดึงเสาเอ็นอะไรใช่ไหมพี่ผมเข้าใจว่าพี่โยใช้เหล็ก
เป็นเหล็กฉากเหล็กฉากรับล่างบนนะฮะ
ยึดป๊อป
ครับ
ป๊อปยึดธรรมดาใช่ไหมครับแล้วเอาอันนี้พิงเข้าไป
ครับ ทิ้งเข้าไป
จุดต่อไปที่พี่โยจะพาไปชม
จุดต่อไปก็จะเป็นอันนี้เราเรียกว่า wall panel นะฮะจุดต่อไปคือตำแหน่งที่เป็นช่องเปิดประตูหรือหน้าต่างเราเรียกว่า
ครับ อ่าครับผม
lintel ทับหลัง
ซึ่งที่พี่โยบอกว่ามันจะทำให้ช่างไม่ต้องมานั่งเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆอันนี้เราทำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปให้ได้หมดเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันพี่
ครับ ด้านนี้นะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในอีกมุมหนึ่งนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่โยธินบอกไว้ว่าถ้าเป็นแผ่น precast เนี่ยคนยกไม่ไหวเพราะแผ่นหนึ่งหนักสักเท่าไหร่พี่ขนาดนี้
ครับแผ่น precast สามสี่ร้อยกิโลที่เห็นนี้นะแต่แผ่นนี้แค่ร้อยยี่สิบ
พี่ครับ แล้วเดี๋ยวเราให้ดูว่าสามคนยกได้สบายๆจริงๆฮะนี่ฮะ
เนี่ย
นี่ยกลอยยังยกได้เลยนะฮะ
ถ้าเปิดหน้านี่ยิ้มด้วยนะฮะ
นี่เหลือสองคนแล้วด้วยซ้ำฮะอีกคนหนึ่งไปค่อยช่วยประคองเนี่ยครับการใช้งานมันง่ายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยครับขอบล่างก็คือใช้เหล็กค้ำยันบนล่างเท่านั้นเอง ไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งตีขึงเอ็นอะไรต่างๆนะครับ
โอเคชิดเลย แล้วก็นี่เป็น เดยตัวผู้
จบแล้ว
จบแล้วครับ
เนี่ยครับแผ่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวแผ่นต่อไปก็ทำงี้ครับแล้วแค่อัดไอตัวปูน
ปูนกาว
ปูนกาวแล้วก็เจาะบนล่างนะครับที่เป็นตัว
ยึด เหล็กโดเวล
โดเวล นะครับ ตอนนี้พี่โยพาผมมาดูในจุดที่เป็นช่องเปิดใช่ไหมครับ
เป็นช่องเปิดประตูหน้าต่างนะครับ
ครับมันมันง่ายกว่ายังไงบ้างครับพี่
ง่ายกว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะเพราะเดิมเนี่ยตำแหน่งที่เป็นช่องเปิดประตูหน้าต่างถ้าเป็นงานอิฐมอญและอิฐมวลเบาเนี่ยตำแหน่งนี้เราต้องหยุดก่อแล้วหยุด
ครับ
แล้วก็มาผูกเหล็กนะฮะผูกเหล็ก รอบนี้
ตีไม้แบบ
ตีไม้แบบ
เพื่อเท
ก่อคอนกรีตแล้วปัญหาที่เราเจอคือว่าตำแหน่งพวกนี้ที่ทำให้เกิดเคลมงานกันเพราะว่าเจ้าของมาเจอว่าเอ๊ะทำไมมีถุงปูนมีโฟม
ครับ ยัดกันไป
มาอุดมายัดอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่มั่นใจว่าตึกนี้มันจะพังไหมเนี่ยนะแต่งานนี้พอเราลดงานพวก ประเภทนี้ออกไปหมดเนี่ยก็จะเหลืองานชิ้นส่วนสำเร็จที่เราเสริมเหล็กเข้ามาข้างในเป็นคานมาเลยนะ
ครับ
รอบช่องเปิดอันนี้ก็เป็นแนวตั้ง
นี่ก็แผ่นหนึ่งนู่นแผ่นหนึ่ง
นู่นแผ่นนึงจบเลยนะสามชิ้นกลายเป็นประตูไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ถ้าสมมุติเราใช้อิฐมอญอย่างเงี้ยพี่โยตรงเนี้ยใช้เวลาสักเท่าไหร่ฮะ
อิฐบอลอันนี้ใช้เวลาสามวันนะเพราะขั้นตอนมันหลาย
ใช่ไหมครับเพราะต้องรอต้องรอปูนแห้งใช่ไหมครับถ้าอิฐ
ใช่ ทำให้แบบผูกเหล็กเทคอนกรีตทับหลังอีก
อิฐมวลเบาอาจจะเร็วขึ้นตรงนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ข้างบนก็ต้องไปรอถ้าเกิดถ้าเป็นบางเจ้าที่เขาไม่มีทำตัวนี้ขาย
ทับหลังก็ต้อง
ก็จะต้องไปก่อ
ค้ำยัน
ก็ไปเสียเวลาตรงนั้นอีกอยู่ดีเพราะนั้นใช้อินทรีซูบล็อกเหลือเวลาเท่าไหร่นะครับตรงนี้ไม่ถึงวันไม่กี่ชั่วโมงมั้ง
เสียเวลาด้านบนอีกนะฮะ อ๋อ
ครับ
ชุดนี้นับกันเป็นนาทีฮะ
ถ้าอย่างนี้ใช้เวลาเท่าไหร่พี่โยคร่าว
ประมาณสักสิบนาทีนะ
ๆสามชิ้นเนี่ยฮะ
สามชิ้นเพราะมันชิ้นเล็กๆอะเบาๆ
จาก จากสามวันเหลือสิบนาทีมีจุดไหนต่อครับพี่โย
ก็จะมีจุดที่ทางโครงการนี้ นำไปใช้ต่อคือทำเป็นบัวรอบหน้าต่างอีกนะฮะ
อ๋อโอเค
เอาชิ้นที่เป็น lintel เนี่ย เอาไปประกอบเป็นบัวรอบหน้าต่างเพื่อจะช่วยเสริมความแข็งแรงทั้ง
โอ้นี่
ผนังเนี่ยเพิ่มความหนาเนื่องจากเป็นชิ้นงานประกอบกันเป็นเหมือนกับเป็นเพิ่มเสาเข้าไปโดยรอบช่องหน้าต่างนะ
ซึ่งตรงนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ลูกค้าช่วยคิด
ลูกค้าคิดคิดให้เราเองนะ
ขึ้นมาโอ้สุดยอดเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมแต่เข้าใจว่าต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปชมกันอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ชั้นหกนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราเดินลงมาอยู่ชั้นหกแล้วนะครับที่เมื่อกี้พี่โยเกริ่นไว้ว่าลูกค้าช่วยคิดแอปพลิเคชันใหม่ๆมาพี่โยอธิบายนิดครับ
ใช่ อันนี้คือตำแหน่งช่องเปิดเราต้องการให้มีเดิมเขาออกแบบไว้เป็นงานบัวที่ต้องมาก่อมาฉาบซึ่งงานยากมากเลยนะ
ครับ อ๋อก็คือถ้าเป็นงานบัวตรงก่อฉาบต้องตีไม้อีกป่ะพี่อ๋อ
ตีไม้อีกโอ้โหงานแบบว่า
ครับผม
งานจะยากสุดๆเลยนะ
ครับ
พอเอาชิ้นที่เป็น lintel มาประกอบเป็นบัวปุ๊บเนี่ยกลายว่ามีชิ้นส่วนแค่สี่ชิ้นเท่านั้นเองนะ
ครับ วางเสียบอีกแล้ว
ที่มา มาเสียบกัน
ครับ
แล้วก็ยึดเข้ากับชิ้นที่เป็นผนังแล้วก็ยังได้ในเรื่องของเพิ่ม ตำแหน่งความหนาผนังอย่างเช่นว่า
ได้มิติ
ตำแหน่งนี้ได้มิติเรื่องกรอบของ
ครับผม ครับ
เฟรมช่องเปิดประตูหน้าต่างนะที่เราต้องการเพิ่มความหนาเนี่ย
ครับ
จากผนังที่หนาอยู่เจ็ดเซนครึ่งตัวนี้ก็จะได้ความหนาในการติดตั้งเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
สามารถสร้างเฟรมใหญ่ได้อีกนะ
ซึ่งพี่โยก็ตัดชิ้นตามความหนาที่ต้องการของลูกค้ามาเพราะนั้นลูกค้าก็เอามาติดตั้งเสียบ
ครับ เป็นชิ้นสำเร็จเหมือนเดิม
จบเลยแป๊บเดียวเหมือนกัน
ยึดเข้าหากัน
โอ้โหเพราะนั้นงานลดไปคนละเรื่องเลยเพราะปกติถ้าตีไม้แบบนี้ก็ก็ต้องทิ้งไว้เป็นสองสามวันอยู่ดีใช่ไหมครับ
โอ้ใช้เวลาหลายวันนะ แล้วงานจะไม่เนียบด้วยนะเพราะว่าต้องมาเข้าแบบจับเสียมฉาบปูนงานจะไม่เนียบ
ครับ อืม ซึ่งในขณะนี้อันนี้พี่โยฉาบมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยเรา
skim จากโรงงาน
skim มาให้จากโรงงานเลยนะครับ
ด้วย INSEE Mortar Max เอ็ม สิบหก นะฮะ
เรียบขนาดเอาหน้าถูได้เลย
ดูได้เลย
ครับ
ยิงด้วยปืนกลนะ เอ็ม สิบหก INSEE Mortar Max เบอร์ สิบหก
ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมๆก็โครงการนี้ก็คือใช้งานตัว
นะครับ
panel เป็นเป็นตัวหลักแล้วก็ถือว่าทั้งโครงการเลยนะครับ
ชนิดเสริมเหล็กทั้งหมดเลย ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่โครงการศิลาลัยเราก็ได้เห็นภาพรวมๆกันเกือบทั้งโครงการแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่แล้วเบรกหน้าเรากลับมาเราจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกโครงการหนึ่งที่ใช้อิฐมวลเบาของอินทรีซุปเปอร์บล็อกกันนะครับ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีปูนดีได้ทั้งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
insee dang สำหรับก่อฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งโครงการนะครับเป็นโครงการอาคารสูง สามสิบ ชั้นนะครับซึ่ง INSEE ซุปเปอร์บล๊อคเราก็ขาย product เข้ามาในโครงการนี้เยอะเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โยธินเหมือนเดิมพี่โยธินครับ
ครับ
โครงการนี้พี่โยธินขายอะไรเข้ามาบ้างเอ่ย
หลักๆเลยตรงโครงการนี้จะเป็นตัวบล็อกขนาด ยี่สิบคูณหกสิบ หนาเจ็ดเซนครึ่งนะเพื่อเป็นผนังเพราะว่าตัวบล็อกตัวเจ็ดเซนครึ่ง
อันนี้คือไซส์มาตรฐาน
ไซส์มาตรฐานเนี่ยถ้าเราเทียบกับอิฐมอญเนี่ยอิฐมอญถ้าเป็นเจ็ดเซนเจ็ดเซนเหมือนกันเนี่ยอิฐมอญอิฐมอญกันไฟได้แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
ครับผม อ่า
อันนี้ หนาเจ็ดเซนครึ่งกันไฟสี่ชั่วโมง
อืม
เพราะว่าเป็นรุ่น จี สี่ นี่นะถ้าเป็นรุ่นจี
ครับ
สอง ก็กันไฟแค่สองชั่วโมงก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพเรื่องการกันไฟที่เป็นตัวหลักเลยเนี่ย สูงมากเมื่อเทียบอิฐมอญนะครับ
นิดหนึ่งพี่โยผมจำได้ว่าเวลาพูดเรื่องกันไฟพี่โยบอกว่ามันจะต้องดูในสองด้าน
ครับ
ยังรบกวนพี่โยอธิบายท่านผู้ชมนิดนึง
ตัวหลักเลยคือถ้าตามมาตรฐาน บี เอส Standard นี่นะเราดูเรื่องของความสามารถในการความร้อนกันไฟไหม้เนี่ยในอุณหภูมิที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศานะถ้าเกิดเพลิงไหม้ในผนังด้านในอุณหภูมิ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยผนังด้านเนี้ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะแปลว่าช่วงสี่ชั่วโมงเนี่ยมันสามารถกันอุณหภูมิจากพันเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
องศาได้
ครับ
กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของรอยแตกร้าวที่ผนังเพราะว่าถ้าเกิดเกิดเพลิงไหม้แล้วเนี่ย มีจุดแคร็กแล้วไฟหรือแลบออกมาได้เนี่ยเราถือว่ามันกันไฟไม่ได้แล้วนะ
อืม
ซึ่งปกติเราจะเห็นว่าผนังทั่วไปบางบางครั้งเนี่ยจะพบว่ากันไฟได้สี่ชั่วโมงเขากันได้แค่ รอยแคร็กแล้วก็มีไฟวาบเท่านั้นเองแต่อุณหภูมิกันไม่ได้
อืม อ๋อเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นที่ที่เขาชอบพูดกันว่าของผมก็กันไฟสี่ชั่วโมงคือเผาไปเนี่ยไม่แตกหรอกแต่ข้างในอะสุกเรียบร้อยแล้ว
ไม่แตก อุณหภูมิเกิน อ่าอุณหภูมิ
ข้างในห้องเนี่ย กินได้แล้วล่ะว่างั้นเถอะโอเคเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดกันไฟมันต้องต้องมองสองมุมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น นอกจากตัวนี้มีคุณสมบัติดีๆอะไรพี่ที่จะเปรียบเทียบกับผมก็จะว่าทางนู้นมีผนังอีกแบบหนึ่งให้พี่โยเปรียบเทียบกันด้วยนะครับ
ครับผม ในเรื่องของขนาดก้อนเนี่ยขนาดก้อนที่ไซส์เล็กของเราเนี่ย แปดจุดสาม ก้อนเนี่ยเมื่อเทียบกับอิฐมอญเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบก้อนเนี่ยอันนี้
แปดจุดสาม ก้อนคือหนึ่งตารางเมตรนะฮะ
หนึ่งตารางเมตรนี่นะฮะก็จะก่อสร้างได้ได้เร็วกว่าเยอะนะฮะ
ก็ประมาณนับหนึ่ง
ช่างก็ทำงานได้เร็วขึ้น
สองนี่สองก้อนขึ้นไปสี่แถวเนี่ยประมาณหนึ่งตารางเมตรเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ใช้งานแค่นี้ฮะแล้วดูปูนก่อใช้แค่ไม่กี่เส้นเองนะ
ก่อสนิทเลย
และลองมองอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น
เป็นอิฐมอญ
อิฐมอญ
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าใช้ปูนก่อหนาเตอะ
ก่อหนา
แล้วร้อยสามสิบก้อนก็กี่ชั้นไม่รู้นะพี่เนาะแล้วก็ใช้ค่าแรงอีก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต่างกันนะครับรวมทั้งตัวนั้นเองไม่มีคุณสมบัติเรื่องทนไฟ
ครับ ทนไม่ทนไฟได้น้อยนะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีเรื่องกันเสียง
ถ้ากันเสียงได้น้อย
ซึ่งตัวนี้กันเสียงไงพี่โยครับ
คือลักษณะของวัสดุที่มีรูพรุนเนี่ยมันจะได้ทั้งเรื่องของการกันเสียงระหว่างห้องนะฮะ กับเรื่องการดูดซับเสียงไม่ให้เกิดเสียงสะท้อนนะฮะ
อืม
วัสดุที่มีความแข็ง ถึงแม้จะกันเสียงได้ระดับใกล้เคียงกันแต่เรื่องของการเสียงสะท้อนเนี่ยจะมีมากกว่าวัสดุวัสดุที่มีรูพรุน
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่อาจจะเข้าใจผิดกันเพราะว่าคนจะมีความรู้สึกว่าผนังทึบๆกันเสียง
นะครับ ครับ ครับ
ไอ้นี่มีรูพรุนมีมีฟองอากาศสงสัยมันจะเสียงทะลุซึ่งความจริงไม่ใช่ไอ้รูฟองอากาศนั่นคือฉนวนเสียงนะฮะในความเป็นจริงเพราะเพราะเนี่ยเป็นเป็นด้วยด้วยความรู้สึกจะนึกว่าผนังอิฐมอญมันแน่นมันต้องการเสียงแต่ความเป็นจริงเนี่ยของแข็งเนี่ยมันทำให้เสียงวิ่งได้ผ่านทะลุได้ง่ายกว่านะครับเพราะนั้นนี่มีคุณสมบัติเรื่องกันไฟและกันเสียงและการเป็นฉนวนความร้อนด้วยทำให้ประหยัดพลังงานใช่ไหมพี่โย
ครับ ครับ อ่า เสียเร็ว ครับ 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 ใช่ครับ
พอพอจะเปรียบเทียบได้ไหมครับพี่ประหยัดพลังงานในในลักษณะไหนบ้างพี่
เพราะถ้าเป็นเทียบประหยัดพลังงาน ด้านด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ถ้าเราดูบ้านนะบ้านด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ถ้าเรากลับมาจากทำงานปุ๊บเนี่ย ห้องเนี้ย เราเอามือไปจับผนังเนี่ยอุ่นๆเลยนะบางบ้านเนี่ยกลับมาถึงบ้านหกโมงเย็นไปเปิดบ้านกว่าจะเปิดแอร์เย็น
อืม
อาจจะสี่ทุ่มนะแอร์เริ่มเย็นแต่ความร้อนที่มันอยู่สะสมอยู่ในอิฐมอญเนี่ยมันก็ยังคลายคลายต่อไปเรื่อยๆงั้นแอร์ก็จะกินไฟไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเริ่มดูดซับความร้อนจากผนังออกไปหมดนะ
อืม อ๋อโอเค ครับ ครับ
ในส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนกันความร้อนและไม่ดูดซับความร้อนไว้เนี่ยความร้อนมันก็ไม่สะสมในผนังก็ทำให้ความร้อนเนี่ยที่มีอยู่สะสมช่วงกลางวันเนี่ยมันอาจจะระเหยออกไปด้านนอกอาคารส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีการไม่มีการส่งถ่ายกลับไปในห้องทำให้ประหยัดไฟ
อืม เย็นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดเรื่องแอร์ชัดๆนะพอพอจะเคยมีงานเปรียบเทียบไหมพี่ว่ามันประหยัดแอร์ประหยัดพลังงานสักเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกันคร่าว
ใช่ครับ จากการทดสอบในในห้องทดสอบของพวกนักวิจัยเนี่ยนะ
ๆครับ
เราทดสอบกันขั้นต่ำเนี่ยประหยัดแน่นอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
เมื่อเทียบกับอิฐมอญ
เพราะฉะนั้นนอกจากที่บอกว่าประหยัดต่อตารางเมตรแล้วเนี่ยถ้ามองระยะยาวมันเป็นประหยัดพวกนี้อีกนะครับที่บางทีเราไม่ได้เอามาคิดนะครับเพราะฉะนั้นภาพแล้วยังไงอิฐมวลเบาคุ้มกว่าแน่นอน
ครับ คุ้มกว่าแน่นอนนะครับ
ใช่ไหมครับวันนี้เราได้ความรู้จากพี่ดรโยธินเยอะมากเลยนะครับก็พาเราไปชมสองโครงการถ้าไงวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่โยธินมากที่สละเวลามานะครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจจะใช้อิฐมวลเบาอย่าลืมสังเกตมาตรฐาน จี โฟร์ นะครับและถ้าจะให้แน่นอนก็ต้องเป็น INSEE ซุปเปอร์บล็อกนะครับ ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมโทร หนึ่งเจ็ดสามสอง กด เจ็ด นะครับ เรามี call center รับสายอยู่ตลอดเวลาสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ